เราก็จำได้อยู่ว่ามัน
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังนั่งรถราง
รถรางไปไหน
ไป ขึ้นไปเขาวัง เขาวังเพชรบุรีนะคะ
อุ้ย อุ้ยเสียวเหมือนกันนะ <laughs> อุ้ยที่รักอุ้ยที่รักสูงมากเลย
สูงดิ
อ๋อ อะไรอะไร
เดิน เดินตรงไปเลี้ยวขวาครับเดี๋ยวขึ้นไปวัดเลย
อ๋อ นี่ไง
สวยถ่ายรูปตรงนี้ให้แฟนหน่อยนะ
ขากลับเหรอ
จ้ะ เพราะเธอถ่ายวิดีโออยู่นี่นะ แต่เดินไม่รอบนะ ไปเดินรอบเลย ตรงโน้นน่ะจะเป็นพิพิธภัณฑ์ มานี่ก่อนก็ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เรียกว่าเขาวังชื่อจริงๆชื่อว่าอุทยานประวัติศาสตร์ อะไรไม่รู้ว่า ถามทำไมรีบถามจัง ให้คิดก่อนสิ
อันนี้คือต้นอะไรครับ
ต้นไม้
ต้นไม้นะครับผม
ต้นลีลาวดี
ต้นลีลาวดี
อืม
อะไร
ตามมาดู มันปวดขา ขึ้นแค่นิดเดียวเองนะ มาดูนี่
ฮะ
อืม
ข้างในจะเป็นส่วนของประวัติข้อมูลนะคะ ชมโมเดลดูข้อมูลกันได้ค่ะ
อ๋อนี่เป็นของโมเดล
ไม่ต้องขึ้นมาสิ รายการที่สี่ ไม่ใช่เราจะชวนเธอไปเธอจะถ่ายวิดีโอไม่ใช่เหรอ
เออเอาดิพูดดิ
ไปค่ะเราไปว่าราชการที่สี่กัน
วันนี้ก็พาคุณแฟนนะครับมา อ่า ไหว้รัชกาลที่สี่นะครับผม
ตามถ่ายรูปด้านใน
วิห้ามถ่ายรูป
ไปอยู่
ห้ามถ่ายรูปด้านในนะฮะ ก็ขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้ก่อน
ถ่ายวิดีโออยู่เหรอคะ ใช่ชูรอบๆกันค่ะ
อันนี้เราจะไปไหนครับ
ไปชมรอบๆด้านล่างดูสีมันสวยมาก อยู่นั่นคือจังหวัดเพชรบุรีส่วนใดไม่ทราบ นี่ดูดอกเวลาเวลาวดีสีชมพู
สูงมาก สวยมาก
สีชมพูสีขาว ที่นี่จะมีในนี่ดอกลีลาว
มีต้นตาลเยอะที่นี่
ก็ใช่เพชรบุรีน้ำตาล
ต้นตาล
ใช่ก็พวกน้ำตาลอย่างเงี้ยน้ำตาลสด
อ๋อน้ำตาลสดจะอยู่ที่เพชรบุรี
ถูกต้องของดัง
อ๋อ
มาทางนี้เขาบอกจุดที่สูงที่สุดคือตรงนู้นนะ เนี่ยสีขาวๆนั่นไหมจุดที่สูงที่สุด ไปตรงนี้แหละ
มา
ค่ะ
นี่คือหอดูดาว ไป ไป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  ไอ้นี่ชันมากเลย ทางขึ้นชันมากระวังด้วยนะครับใครที่มา
แนะนำคนที่ข้อเข่าดีค่ะส่วนคนที่ข้อเข่าแบบแบบเราก็
ทางขึ้นชันมากนะครับทุกคน ดู โอ้ my god
โอ้ my god ถึงแล้ว
เออ โอเค
ไม่ต้องมีสวยมากเลยถ่ายรูปให้เราหน่อยสิ
ได้เอาดิ เดี๋ยว ให้ดูรอบๆก่อน
อ่ะให้ถ่ายวิดีโอดูก่อนฝั่งนู้นเธอไปดูมุมก่อนค่อยถ่าย
อันนี้ก็เนี่ยครับ วิวรอบๆว้าว โอ้ข้างบนเย็นนะ เย็นเย็นเย็นไม่ร้อนอ่ะ ลมข้างบนโคตรเย็นเลย ลมแรงมาก ดูดิถ้ากลางคืนก็ถ้ามองจากข้างล่างก็น่าจะสวยมาก
รัชกาลที่สี่อ่ะมีทรงบิดานักดาราศาสตร์ไทย
ๆฮะ
นักรัชกาลที่สี่เป็นบิดา
อ่า
แห่ ไอบิดาดาราศาสตร์
อ๋อ
ก็คือ เขาเป็นคนทำนาย
อือหือ
ไอ้นี่อะไรนะการเกิดสุริยุปราคา
โอ้
ได้อย่างแม่นยำมาก
สุดยอด ดูวิว ราชบุรี
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรี <laughs>
ทำไมหลงไปเขาวังลาดลีมาติดใจนะคะ
ไปลาดลีมาอีก
เธอดูดอกเธอดูดอกมันสิเธอดูดอกมันสิสวยมากเลยอ่ะพี่ติดอ่ะ
ดูดิธงชาติปลิวไหวสวยมาก
วิวสวยค่ะ
ปลิวสวัย
อันนี้อันนี้ดูดอกเนี่ยดอกลีลาวดีอะเต็มเลย
เออสวยมากครับเต็มภูเขาเลย สุดยอดมีแต่ต้นใหญ่ๆสวยๆนะครับน่าจะอายุหลายหลาย หลายสิบปีหลายร้อยปี
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะอยู่นะอยู่นะสมัยนั้นนะกี่ปี
นานแล้วแหละ ไม่รู้สมัยนั้นหรือเขามาปลูกใหม่ก็ไม่รู้ไง
อ๋อยังไม่รู้นะ แต่ก็น่าจะหลายสิบปีฮะ ต้นสูงใหญ่ด้วยถ้าใครมาก็ มาถ่ายรูปได้ โอเค หลังจากที่เราลง มาจากหอคอยแล้วเราก็จะไปไหนครับ เราจะขับเลยก็ได้เพราะว่าอากาศแบบว่าประมาณทอดไข่สุกอะตอนเนี้ย
เราก็อาจจะกะแล้วแหละค่ะ
ทอดไข่สุกเลยอะ อากาศแบบนี้
เรา เราอยากรู้ทางกลับอะค่ะ คือเรากลัวว่าถ้าเรา
ใครก็ได้ช่วยผมที
คือถ้า
ผมหลงแล้ว
ถ้าเรากลัวว่าเราเดินไปตรงนี้แล้วเราจะต้องไปตรงนู้นต่อแต่เราไม่อยากไปแล้วไง
ช่วยด้วยหลง
เธอเรากลัวว่าเราต้องเดินไกลอะเราไม่อยากเดิน
เดี๋ยวดูป้ายดูป้ายดูป้าย ดูป้ายก่อนนี่นี่นี่
มันจะไปตรงเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเดินไปสามร้อยเมตรจะไปไหม
อ๋อ
ไปที่เราถ่ายรูปอะ
ที่เราอ๋อไปไหม
ไปไหมล่ะ
ไปไปไป
ฮะ
ไปไหม
ไหว
ไป ก็คือเราจะไปเจดีย์ที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้นะครับ อุ้ยอุ้ยระวัง
ค่ะ
ดูดิ ต้นอะไรนะ
ดีแล้ววะดี
ลีลาวดีดูดิสวยมากทุกคน
มันต้องแก่มากแน่เลยดูดิ
ไม่รู้ว่าทำมันต้องถามดูว่าแก่ไหม ต้อง
ผมผมมันขาวแล้วต้นมันขาวแล้ว
ฮะ อ๋อต้นขาวนะ ใครรู้อายุต้นลีลาวดีที่ ราชบุรี ใช่ไหม
อืมเพชรบุรี
<laughs> เพชรบุรี
ยังวนเวียนอยู่กับลาดลี
<laughs> ต้นต้นต้น
โอ้ยจ้ามันจะทิ่มตา
โอเค เนี่ยครับทางลงก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้นะฮะก็ระวังกันด้วย เฮ้ยอันนั้นอะไร อันนี้คือ เป็นสถานที่ที่แบบ อยู่บนภูเขา
ไว้ตากแดดค่ะ
<laughs> อยู่บนภูเขาสูง
ที่รักเราจะไปถึงหรอ
ถึง
ขึ้นนี่ค่ะไหม
แต่เขาบอกว่ามีลิงนะแต่ยังไม่เห็นลิงนะครับตรงนี้ข้างบนเขา
ขึ้น
อันนี้คืออะไรป้อม ป้อมพิ พิ
วิรุธ
วิรุธ
ปกบริลักษ์
หกบริรักษ์นะครับผมก็คือเป็นป้อมที่แบบ เอาไว้
น่าจะเป็นป้อมปืนใหญ่เปล่าดูดีมันเป็นรูเหมือนป้อมปืนใหญ่สมัยก่อนเลยอะ
เออ เออตรงนี้ก็จะเป็น
เนี่ยที่ตั้งปืนใหญ่เปล่า
เออนี่แหละเวลา ข้าศึกมาแล้วก็ยิงตุ้ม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  ตรงโน้นนะฮะ นี่นะฮะ ใครมาก็อย่าทิ้งเศษขยะนะครับเพื่อนๆนะมีขยะเต็มเลยนะฮะ
ไป
อย่าทิ้งเศษขยะลงนะฮะ เป็นป้อมไว้ดูนะฮะสังเกตการณ์นะ สังเกตการณ์ไป เราก็จะไปกันต่อ ฮะ <laughs> อะไรเสียง ทุกคนได้ยินเสียงฟู่ฟู่ไหม ฟู่ฟู่ข้างหูเมื่อกี้นะฮะจะตกใจนะฮะ ไม่ใช่ลิงนะฮะ เฮ้ย
อืม
อ๋อไม่ใช่ลังมดนึกว่านิ่ม ใกล้ละใกล้ละแฟนได้ยินเสียงเพลงไหม เขาเรียกว่าเสียง เสียงคุย สมัยก่อน ให้ชวนนึกถึงสมัยอดีต เวลาเราเดินเที่ยวสมัยนี้ให้นึกถึงเหมือน อารมณ์เหมือนอดีต <sighs> กลางคืนมาได้ไหมแฟน
มันจะมีวันที่มีงานมีช่วงเทศกาลแต่
ตาลายกันหมดแล้วมั้งคนดูเนี่ย ดูนะฮะดอกไม้ <laughs> อุ้ยอุ้ยระวังหลุมรักนะฮะตกกี้ตกหลุมรัก โอ้ยเกือบขาหัก ระวังกันด้วยฮะ
ดอกไม้สวยมากเลยดอกอะไรนะ
เออเราเพิ่งปลูกหรือเปล่าอ๋อมันเพิ่งเกิด ต้นเข็ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่เคยถูกอะไรสักอย่างเลย
ไปไหม จะตรงหรือจะเลี้ยว
ไป
รอตรงนี้ได้ไหม
ขอก่อนพักก่อนกินน้ำไหม
กิน
เอาน้ำก่อนนะ
เอาน้ำโค้ก
น้ำโค้กก่อนให้ชื่นใจก่อน
แล้วอย่าลืมว่าจะไปเขาหลวงอีกนะ
เออเขาหลวงจะเย็น มีร้านขายน้ำนะครับแล้วก็ ได้น้ำโค้กมานะแล้วก็จะไป ข้างบนต่อ เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้วครับ
รองเท้ามันไม่สู้ค่ะลงมด
รองเท้าคุณแฟนไม่สู้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางไปไปไหนนะแฟน
ไปอะไรวิหารอะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้ไงที่เธอเขียนไปนะจำได้ไหม
วิหารอะไรไม่รู้นะ ครับผม อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะ
อีกสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรนะ อีกสองร้อยเมตรหรือเหมือนเหมือนประมาณสองโลสองโล ความรู้สึก
ไปเดินก็หนึ่งกิโลพอดีนะเนี่ยเดินไปเดินมา
เดินไปเดินมาพอดีหนึ่งกิโลนะฮะ ใครที่จะมาก็ ใครที่ ทนร้อนไม่ไหว
ต้องไปวิ่งรอบสนามก่อนสิบรอบเพื่อทดสอบสมรรถภาพร่างกายแล้วก็จะได้มาได้
เออ ใครที่เป็นโรค
แต่เธอดูดิเขามาทำเนี่ย
กลัวความร้อนก็ระวังนะฮะฮะ
ดูดิเขาทำทางอ่ะแบบโอ้โห
สมัยก่อนอ๋อสมัยนี้ละมั้ง นี่สมัยนี้เป็นปูน เขาน่าจะทำแบบ
สมัยก่อนก็มีปูน
อ๋อหรอสมัยก่อนก็น่าจะเป็น เป็นทางทางทางดินปะ ที่รักไหวไหม ไหวนะ เพราะว่ามันมันร้อนนะ <sighs> ร้อนนะทุกคน โอ้ my god มากเลย คือแบบ โอ้ ทางเดินไม่เท่าไหร่หรอก แต่มันร้อนนี่แหละไม่มีอะไร แค่นี้สบายจิ๊บจิ๊บ แต่ร้อนไม่จิ๊บนะ โอเค
ขึ้นนี่
<laughs> เหนื่อยมาก โอ้
ไม่ขึ้นนะ
ฮะเกยอ้าวขึ้นฝั่งไหน สถานที่เกยนะครับผม
เป็นที่สำหรับเจ้าแผ่นดินเสด็จก้าวขึ้นหรือทรงราชราช ทรงราชยานก็คือขึ้นรถตรงนี้เหรอ
อ๋อเหรอ
อ้าวแล้วลงยังไงวะ
เออ ขึ้นรถอ๋อแสดงว่าท่านอยู่พักอยู่แถวๆนี้
ก็พักอยู่ตรงห้อง
พักอยู่ตรงที่เรามาเมื่อกี้แล้วก็ขึ้นรถตรงนี้
เดินได้เลย
อ๋อสมัยก่อนอาจจะเป็นทางที่สามารถแบบ แบบขึ้น อ่า แบบ สำหรับรถม้ารถอะไรนะฮะ ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
โอเค แฟนบอกว่าไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปคนเดียว เดี๋ยวกลัวแฟนเป็นลม นะฮะ ดูดิ ตรงนี้ก็ ขึ้นรถม้ารถอะไรนะครับสำหรับ ไปออก ราชการนะฮะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะผม ซึ่งเราไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเท่าไหร่ นี่ เรามาถึงแล้ว ฮึม ฮึม สถานที่แห่งนี้แบบ รู้สึก มีพลังรู้สึกน่ากลัวนะ รู้สึกแบบ มี ความยิ่งใหญ่ สมัยก่อนนะความสมัยก่อน คือยิ่งใหญ่ แล้วก็ กว่าจะทำได้นะฮะ กว่าจะเอาปูนมา ฉาบมาก่อกว่าจะทำได้ก็ น่าจะใช้เวลา เยอะอยู่พอสมควร ไม่เอาจริงนะไม่กล้าเข้าไปฮะ กลัวเหมือนกัน ไม่รู้ข้างในมีอะไร เพราะว่ามาคนเดียวด้วย แต่ข้างในจะเป็น แบบนี้นะ ใครที่ดูแล้วก็ มีอะไรข้างในก็ บอกมาด้วยนะครับพี่พี่ ผม ผมไม่กล้าเข้าไปผมกลัว แต่มีแผ่นทองติดด้วยอะ ไม่ไหวไม่ไหว พร้อมวิ่งอะฮะ เนี่ย ตรงนี้เราไปถ่ายรูปเมื่อกี้เนี่ย นะครับผม ก็ ก็จะลงไปแล้วฮะ เสียงหอบนะเพื่อนๆเราก็แค่ แค่นี้กัน แค่นี้ก็เราจะลงไปแล้ว
ขู่ก็เลยกลัวแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายที่เราจะมานะฮะ เมื่อกี้ลืมอัดเมื่อกี้ลืมอัด
มันอาจอะไรตอนขึ้นอะไร
ลืมอัดเออ จะร้อนเลย อันนี้ก็คือที่ ที่เราจะเป็นเป็น วัดพระแก้วน้อย นี่ ตั้งยอดเขาทิศตะวันออกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะฮะ ได้จัดสร้างขึ้นนะครับ ดู
เราดูไม่ชอบมาแบบนี้
เพราะว่า เพราะว่าร้อน
ไม่ชอบเดิน
อ๋อไม่ชอบเดิน
ชอบยืน
ที่รักแฟนรอรอตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นสถานที่อะไรไหม ต้องเข้าไปในโบสถ์สีแดงๆเนี่ยฮะ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะฮะต้องขออภัยด้วย
เราเคยมาถ่ายตรงแดงๆนี่ด้วย
อ๋อก็จะเป็น พระพุทธรูปนะฮะ พระไตร พระ พระ พระอะไรช่วยอ่านดีเพื่อนๆ พระชัยลิ พินาศ ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านผิดอ่านถูกนะ แต่ก็ ขอกราบหน่อยเถอะ ขอกราบแป๊บนึงนะ โคตรร้อนเลยเพื่อนๆ ต้องไปต้องกลับแล้วนะ ตอนนี้ก็ต้องกลับแล้วนะเพื่อนๆสถานที่อะไรไม่รู้แต่ไม่ขอขึ้นไปนะเพื่อนๆไม่ไหวละ ไม่ไหวครับผม ก็จะกลับแล้วนะครับผม
ยี่สิบบาทคุ้มมากแม่
มานะครับมากันเยอะๆที่ราชบุรี
เพชรบุรี
เพชรบุรี <laughs> อุ้ย
โอ้ย
ทุกคน
มา
ทุกคน
ไปดูให้
หลายรอบแล้วเพชรบุรีเนี่ย เออราชบุรีเนี่ย
มา
เอาเลย
ไปหนึ่ง ไปค่ะ
จุดสุดท้ายของเรา
ถึงแล้วนะคะ ไป
แฟนผมก็พาทัวร์นะฮะ เพื่อนๆนะครับ
นี่มีวัดอยู่ด้านล่างด้วย
มีวัดนะครับอยู่ด้านล่าง
ไปค่ะเดินให้รอบค่ะจุดสุดท้ายค่ะ
โอ้โห
ไปค่ะ
กองสั่นนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะ
อันตรงนั้นเราไปหรือยัง
มาแล้วที่คือหอไง
อ๋อหอดูดาวของเราที่เราเดินมาจากฝั่งนู้นนะคะ
หอดูดาวที่เรา ใช่
โอ้โห
อันนี้คือไกด์นะฮะไกด์ของเรา
มีไอ้นี่ไหมคะ
มีอะไร
อะไรนะกระเช้าอะค่ะ
กระเช้า
เอากระเช้าไฟฟ้าไปทางนู้นเลยค่ะไปค่ะ
เออทำกระเช้าเถอะ
ไปค่ะอุ้ย ใจนิดหน่อยไปค่ะ
แฟนไกด์เขาบอกว่า
สู้มากค่ะ
สู้มากเลย สู้แดดสู้ฝนนะฮะ
ไปค่ะ
ก็ ตอนนี้ก็
ไปค่ะเรือ
กลับ <laughs> ก็ขอตัวนะฮะขอตัวหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้นะเพราะว่า กลับแล้วนะเพื่อนๆ ไม่ไหว
แล้วก็แล้วก็ไม่รู้จะมาอีกอีกอีกกี่ปีอีกกี่ศตวรรษไป
<laughs> ไม่พูดอย่างนั้นเราก็มาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันไม่
มันยังมีหลายที่
ถ้ามีโอกาสก็ได้มาเที่ยวก็มาเที่ยวอีกนะครับผม ก็ ขอบคุณครับผม <laughs> ไม่
ไป
มาทำคอน โอ้โคตรเข้ากันเลยที่รัก กับมือ <laughs> เหมือนคนละไปเลยคนละทิศคนละทางเลยที่รัก
เอาก็อันนี้มันสั่งคนนี้อันนี้มันสั่งคนนี้เออเอาไม่รู้เราไม่
อ๋อโอเคโอเคอ๋อไม่รู้เหมือนกัน
พอแล้วถ่ายรูปแล้ว มาถ่ายรูป
อ่า
ถ่ายรูปอ่า
ถ่ายรูปเหรอ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน อันนี้ทางเราจะกลับแล้ว โอเค รถรางมาแล้วกลับบ้านแล้ว